สวัสดีค่ะ JK Note ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกันในวันนี้นะคะ JK Note จะพาทุกท่านมารับชมกับที่ดิน วันนี้นะคะ พาไปที่บ้านค่ายหนองตะพาน ถนนเลียบคลองชลประทานนะคะ อยู่จังหวัดระยองค่ะ แปลงนี้นะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีๆ พื้นที่กว้างๆนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่รักธรรมชาติสุดๆกันเลยทีเดียวค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวาค่ะ ด้านหน้าติดถนน มีไฟฟ้า มีคลองชลประทานไหลผ่านหน้าบ้านตลอดทั้งปีนะคะ แต่น้ำไม่ท่วมนะคะทุกท่าน บรรยากาศสไตล์บ้านสวนเลยค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ เงียบสงบในแบบของธรรมชาติค่ะ หรือจะทำเป็นร้านอาหาร รีสอร์ทนะคะ แคมปิ้ง ได้หมดเลยค่ะทุกท่าน บรรยากาศ perfect มากค่ะ บรรยากาศดีๆนะคะภายในก็กว้างขวางค่ะตามรูปนี้เลย ราคาบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ สามล้านแปดแสนบาทค่ะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ ภายในตามรูปค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ สามารถนัดหมายไปชมพื้นที่จริงได้นะคะ หรือต้องการจะขอข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ สามารถติดต่อเจรจาคุยกันได้โดยตรงเลยค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ แอดมินลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ